ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปเขาจริง อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วิเขานะ จุ๊บจุ๊บ
ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตัวที่ 37 ชิงโจวพูดแบบนี้ได้ยังไง ถึงแม้ท่านจะเอ็นดูเธอก็เถอะ คุณท่านไม่ได้เป็นโรคนั้นจริงๆนะคะ คุณท่านไม่ได้เป็นโรคนั้นค่ะ กู้เสียง หมอตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้น เขาก็ตรวจออกมากันแล้ว เธอจะบอกว่าหมอพวกนั้นสู้เธอไม่ได้งั้นเหรอ อยากได้หน้าถึงกล้าเถียงหมอเลยเหรอ ไม่ดูกาลเทศะจริงๆ โง่มาก คุณหญิงคะ ท่านจอมพลคะ อย่าใส่ใจเลยนะคะ ชิงโจวเขาไม่รู้เรื่องอะไร หมอเขาตรวจมาตั้งหลายทีแล้ว เธออย่าเถียงเลยนะ อย่าเสียเวลารักษาของคุณท่านเลย ให้ชิงโจวพูดต่อสิ ชิงโจว มานี่มา คุณท่าน มีอะไรจะสั่งคะ มานั่งข้างๆฉันสิ ได้ค่ะ เมื่อกี้เธอตรวจชีพจรฉันแล้ว ไหนลองพูดออกมาสิ คุณแม่คะ ชิงโจวเป็นเด็กเป็นเล็ก เขาเคยเรียนการแพทย์หรือไง เกรงว่าแค่วัดชีพจร อาจจะวัดจุดผิดก็ได้ค่ะ คุณท่านไม่ได้เชื่อฟังคำชิงโจว แต่คนทั้งบ้านพูดให้เธอไปเยอรมัน ไม่มีใครเข้าข้างเธอเลย แต่ตอนนี้มีชิงโจวที่เข้าข้างเธอ ถ้าทางท่านจอมพลอยู่ฉันจะต้องพูดจาดีๆซะหน่อย ดูแลเอาใจยากจริงๆ ฉันหวังจะให้แกตายตายไปซะ ฟังเขาพูดแล้ว ก็ไม่ได้เสียอะไรนี่นะ ชิงโจ อย่ากลัวพูดมาเลยจ้ะ อาการของคุณท่านมาจากสาเหตุอื่นค่ะ คุณน่าจะเข้าใจผิดนะครับ อาการของคุณท่านนะเป็นมาครึ่งปีแล้วนะ หูเมิ่งเป็นหมอประจำตัวของคุณท่าน เป็นอธิการบดีที่โรงพยาบาลของท่านจอมพล เป็นหมอมาหลายปี ทั้งแพทย์แผนจีนและแพทย์แผนตะวันตก ตรวจโรคคงไม่ผิดหรอกครับ งั้นขอถามเลยนะคะ เวลาโรคกำเริบจะอยู่บนเตียงเสมอใช่ไหม อาการชักกระตุกน่ะ ไม่เคยเป็นอัมพาตครึ่งซีกใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ตาเหล่ปากเบี้ยวด้วย อาการของคุณแม่ ไม่เคยเปิดเผยให้คนภายนอกรู้มาก่อน ขนาดโจจือยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ทำไมเด็กนี่ถึงรู้ชัดขนาดนี้ หรือว่าเขาเป็นแพทย์แผนจีนจริงๆ มันเป็นอาการขั้นแรก หากนานไป อาการพวกนั้นจะตามมานั่นแหละ มันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ หมอซู หมอหูของพวกเราน่ะ มาจากครอบครัวหมอกันทั้งตระกูล อายุ 10 ปีก็ไปเรียนที่เยอรมันแล้ว เธอจะไปรู้เรื่องอะไร อย่ามาเถียงนะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 38 กู้ชิงโจ นี่เธอจะบอกว่าหมอเขาเก่งไม่เท่าเธอนั้นเหรอ และเธอคิดว่าคุณทวดเป็นอะไรกันล่ะ อาการของคุณทวดไม่ใช่โรคโลหิตจางแต่กลับเป็น บ้านคุณท่าน นี่เธอเป็นลูกบ้านใครกันนะทำไมถึงมาก่อเรื่องแบบนี้ เธอน่ะเคยรักษามากี่โรคกันกล้าได้ยังไงมาสงสัยฝีมือหมอหู
ยี่เด็กนี่ คิดว่าตัวเองเก่งกว่าหมอใช่เหรอเนี่ย หมอเขาเก่งขนาดนั้นน่ะ เขาจะตรวจผิดได้ยังไง เธออย่าทำให้การรักษาคุณท่านเสียเวลาไปมากกว่านี้เลย เพราะเธอรับผิดชอบไม่ไหวหรอก คุณหนูกู้นี่โรคจริงๆนะคะ แค่คุณทวดชมนิดหน่อยก็ชักเหิมเกริมแล้ว ซื่อโจจือ ชิงโจวอย่าหัวดื้อนักสิ กู้เซียง ฉินเจิ้งเจิ้ง ภรรยาท่านจอมพล ชิงโจวฉันรู้ว่าหนูน่ะกตัญญูแต่การเรื่องรักษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะจ๊ะ เด็กนี่ไม่ลนไม่อะไรเลย เธอดูมั่นใจมาก ชิงโจจ้าไหนลองพูดอาการมาสิ ดูจากที่พระจันทร์ของคุณท่านแล้ว รู้ว่าตับหัวใจของคุณท่านไม่แข็งแรงค่ะ1 ปีมานี้ระบบย่อยของท่านคงไม่ดีใช่ไหมคะ ใช่แล้ว นี่เกี่ยวอะไรกับระบบย่อยอาหารกันล่ะ เกี่ยวสิคะเกี่ยว เกี่ยวมากด้วยล่ะ วิธีรักษาของพวกคุณน่ะทำให้อาการแย่ลงรู้ไหมฮะแล้วสรุปว่าฉันเป็นโรคอะไร หนูจะเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ร่างกายของคุณท่านน่ะ เหมือนแม่น้ำสายหนึ่ง ระบบไหลเวียนเลือดก็เหมือนสายน้ำ เมื่อมีแม่น้ำไหลมาถึงก็จะมีชีวิต แต่อาการของท่านน่ะ เหมือนน้ำแห้งแล้ง แต่วิธีการรักษาของพวกเขาคือทำให้น้ำไหลเร็วยิ่งขึ้น เป็นแบบนั้นจะยิ่งอาการแย่ลงนะคะ เขาไม่รู้ว่าผิด ยังนำส่งไปต่างประเทศอีก เก่งจริงๆเลยนะคะเนี่ย หมอ พูดมีเหตุผลขนาดนี้ เขาคงรู้แพทย์แผนจีนเหรอเนี่ย นี่ฉันไม่เชื่อหรอกนะ คุณหมอเขาบอกมาขนาดนี้แล้ว เธอยังจะสู้ปากกับเขาอีกเหรอ ชิงโจนี่กล้าดียังไง เวลานี้ยังเข้าไปยุ่งอีกไม่กลัวตายจริงๆ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่39คุณท่านครับตั้งแต่สมัยก่อนแพทย์แผนจีนก็มีการพิพากษากัน ว่าใครเก่งกว่ากันก็สามารถรักษาตัวท่านได้ผมอยากแข่งกับเธอครับ ไม่รู้ว่าคุณท่านจะอนุญาตหรือไม่ ใช่เลยใช่เลยพิพากษากันเลยเฟ้ย ได้สิ ไม่จำเป็นหรอกค่ะเพราะยาฝั่งตะวันตกดิฉันไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเป็นยาจีนแล้วก็ที่คุณให้กินคือยาปู่หยางและห้าสมุนไพร ยานี้ คือการบำรุงเลือดให้สูบฉีดเป็นยาสามัญที่ใช้รักษาโรคหลอดเลือด นี่มัน เคสธรรมดาแบบนี้ฉันเรียนมาจากอาจารย์ตั้งนับร้อยครั้ง รักษามา 7-8 คน ไม่มีปัญหาแน่นอน คุณท่านคะ ทางแพทย์เขาให้ความสำคัญกับการจ่ายยา ถ้าหาก ดูจากโรคจ่ายยาผิดจะมีอาการแย่ลง คุณท่านเชื่อใครมากกว่ากันคะ ยาที่ใช้รักษาโรค มีแค่ไม่กี่ตัวเธอจะรู้ก็ไม่แปลก เด็กนี่นึกว่าตัวเองเก่งมาจากไหนกันเนี่ยคุณท่านครับ การใช้ยาต้องระมัดระวังนะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ใช่ครับ เพราะลำเอียงเชื่อคำพูดของเด็กนี่ไม่ได้นะครับ หมอสู่ <laughs> บอกว่าอย่างนี้ด้วยเหรอ หมอพวกนี้ รักษามาครึ่งปีแล้วยังไม่เห็นผล ตอนนี้ ยังให้ฉันไปเยอรมันอีกแต่ชิงโจวเด็กเกินไป ถ้าฉันเชื่อเขา ก็จะเหมือนล้อเล่นกับชีวิตตัวเอง แต่เขาดูมั่นใจมาก อาจจะเรียนมาจริงๆก็ได้ ช่างเถอะลองเสี่ยงดูแล้วกัน ชิงโจวจ่ายยาให้ฉันเถอะ นี่คุณท่านโง่จริงๆกล้ารักให้เด็กนี่รักษา ถ้าหากคุณท่านตายขึ้นมาท่านจอมพล ต้องมาพานใส่เราแน่ๆ คุณท่านครับคิดดีๆเถอะนะครับ คุณแม่คะ เราจะเชื่อ หมอเขาดีกว่านะคะ นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ นั่นสิ กู้ชิงโจวไม่เจียมเนื้อไม่เจียมตัวจริงๆยังกล้าจ่ายยาให้คุณท่านอีก หากท่านกินไปแล้วเกิดอะไรขึ้นมา เซียงเอ๋อมีหวังตายแน่ จับไว้ ชิงโจวอย่าพูดไปเรื่อยนะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่40 <coughs> พอได้แล้ว คุณแม่ครับ คุณแม่อยากให้ชิงโจรักษาจริงๆหรอครับ ใช่ งั้นมาลองดูกัน
จ่ายยาเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้เร็วสมัด
หมอหู คุณลองตรวจสอบได้นะคะว่าถูกหรือเปล่า
กุ้ยจือ2 กรัม ขิงแห้ง5 กรัม ปายสู้4 กรัม ฟู่หลิง2 กรัม ย่าจือกัน2 กรัม หิ้วฟู1 กรัม เปลือกส้ม1 กรัมครึ่ง ปลายเฉา2 กรัม นี่เป็นยาที่ถูกต้องจริงๆแล้วก็ตรงกับอาการที่ยายนี่ต้องการที่จะรักษาด้วย ท่านจอมพลครับ ยาพวกนี้รักษาโรคหัวใจจริงครับ แล้วปริมาณล่ะ ถูกต้องครับ แต่ไม่รู้ว่าจะรักษาอาการของคุณท่านได้หรือเปล่า ผมไม่กล้ารับประกันครับ ท่านจอมพลลองคิดดูดีๆก่อนได้นะครับ อย่าให้คุณท่านต้องลำบาก
ยานี่กินติดต่อกัน10 วัน รับรองว่าอาการของคุณท่านหายแน่นอนค่ะ
ขนาดหมอที่โด่งดังยังไม่กล้ารับประกัน แต่เธอคนนี้กลับกล้าพูดอย่างชัดเจน ไม่อยากจะเชื่อเลย ทำไมท่านจอมพลกับคุณท่านถึงเชื่อใจเธอกันนะ เด็กอวดดีอย่างนี้น่ะ ให้ชิงโจลองดูเถอะ แมนชั่นกู้
เฮ้ย
นี่พวกเธอไม่พอใจอะไรกันน่ะ
คุณคะอย่าว่าเสียงเสียงเลยค่ะ
ลูกคุณนะคะ กู้ชิงโจ จะทำบ้านเราตกนรกเอานะคะ เกิดอะไรขึ้น
ผบ.ครับนายหญิงนี้อีกแล้วครับตอนที่41 5 นาทีต่อมา เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
อะไรกัน เขากล้าจ่ายยาให้กับคุณหญิงท่านเลยหรือ ห้องนอนแมนชั่นกู้
ก็ใช่นะสิคะ พวกเราเตือนแล้วนะคะ แต่เธอไม่ฟังเลย
บ้าจริง นี่เขากำลังจะทำให้ข้าตายนั่นเหรอ
ยาก็จ่ายแล้วนะคะ ไม่แน่ว่าตอนนี้คุณหญิงท่านจะกินไปแล้วก็ได้ นั่นสิคะ พวกเราเตือนแล้วนะคะคุณพ่อ ชิงโจวเขาอยากได้นะ ถ้าเกิดคุณหญิงท่านตายขึ้นมา ทางบ้านซวยกันแน่เลยค่ะ
คุณท่านคะ เราจะทำยังไงดีกันคะ ห้องนอนชิงโจ เฮ้ย นี่นะ บ้าจริง แกนี่มันหน้าไม่อายจริงๆเลยนะ แกรู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เด้อ ชีวิตฉันจะจบลงก็เพราะแก ฉันจะเลี้ยงแกต่อไปได้ยังไงฮะ ซูซู เฉิน เจิ้งเจิ้ง กู้เสียง กู้เว่ย กู้ยิ่ง กู้เฉา เอามันไปขังไว้ในห้องใต้ดิน ห้ามให้ข้าวให้น้ำมันกิน ถึงตอนที่ท่านจอมพลมาจัดการกับฉัน แกก็จะทำให้พวกเราเดือดร้อนน้อยลง
สมน้ำหน้า
ห้องใต้ดิน
ครับ นายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 42 ไม่รู้ว่าจะได้ออกไปเมื่อไหร่กันนะ
ห้องใต้ดิน นางกู้ชิงโจวสร้างปัญหาใหญ่เลยนะ คุณท่านเลยเอามากักขังไว้นี่ ได้ยินมาว่าไปจ่ายยาให้กับแม่ของท่านจอมพลเขาน่ะ เรื่องเลยได้บานปลายมาถึงตอนนี้ ได้รับบทเรียนซะบ้างก็ดีละ กักขังไม่ให้โดนกินข้าว แถมยังมีหนูเพียบอีก นั่นมันคุณชายไม่ใช่เหรอ ใช่สิ เอากล่องข้าวมาด้วยน่ะ ชิงโจเป็นยังไงบ้าง ฉันเอาข้าวมาให้ คุณชายเอากล่องข้าวมาให้อย่างนี้ ต้องไปฟ้องนายหญิงซะละ แมนชั่นกู้ ห้องของซูซู เมียวเอ๋อ เธอคิดว่ายังไง ฉันคิดว่าชิงโจพึ่งไม่ได้หรอก หากแม่ท่านจอมพลเกิดอะไรขึ้นมาน่ะ ตระกูลกู้ต้องตายแน่ๆ เขาว่าที่ทำแบบนั้นต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างแหละ ชิงโจเป็นเด็กฉลาดนะ ฟ้ามืดแล้ว เอาข้าวไปส่งให้เธอซะ หน้าหนาวแบบนี้ทั้งหนาวทั้งหิว อย่าให้เธอเป็นอะไรไปล่ะ ถ้าคุณท่านรู้มันต้องซวยแน่เลยนะ จะคุ้มเหรอ คุ้มสิ ฉันมองคนไม่ผิดหรอก ถ้าเราแก้แค้น ก็ต้องอยู่ฝั่งชิงโจนะ ตอนกลางดึก เอียด อะ ทำไมเธอถึง ฉันไปก่อนนะ รีบๆกินข้าว อย่าให้ใครเห็นล่ะ แมนชั่นกู้ ไปส่งข้าวส่งน้ำให้ยายนั่นแล้วเหรอ ฉันเลี้ยงนายมาผิดจริงๆ เสียงเสียงเป็นน้องสาวของนาย ยังไม่ดูแลดีขนาดนี้เลย ใช่ค่ะ ไอเด็กเวร คำพูดของฉัน แกไม่ฟังแล้วไงฮะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ ไม่มีมารยาท เสียงดังแต่เช้าเลยนะ
ว้าวว้าว ใครกันนะ มาที่บ้านตระกูลกู้ อยากติดตามแล้วล่ะสิ ถ้าอยากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์เยอะเลย จะรีบมาทำให้ฟังต่อเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย